สวัสดีครับก LINE Rangers Special Stage ชื่อด่านอะไรวะ Scrap Magnet อะไรนี่แหละ ก็อันนี้ครับจัดทีมนี่คือเล่นในสไตล์ผมนะก่อนนะ นี่ติด skill แล้วจะตีเร็วครับ จากตีช้าจะตีเร็วเดินเร็วขึ้น ดอกละสองแสนแต่ตัวนี้ดอกละห้าหมื่นกว่าครับ Very Fast Master แล้วด้วย และนี่ก็ติด skill ได้ตัวเองครับ ก็จะเร็วขึ้นไปอีก speed ด้วย สี่หมื่น นี่ก็ fast ครับ ห้าหมื่น master ด้วย นี่ก็ถึงจะช้าแต่แสนหกครับ และพอได้สักจังหวะ ก็จะใส่ชุดสองไปครับ ก็ตัวเด็ดๆทั้งนั้นแหละครับ ช่วย buff บ้างติดโล่ อันนี้ชุดสองไว้สู้กันที่หน้าป้อม เดี๋ยวเราจะไปลองแบบนี้กันก่อนครับ ดูสิจะได้ผลสักแค่ไหน ถ้าไม่ work ก็ไม่รู้อะ <laughs> คิดไม่ออกแล้ว เป็นชุดที่มั่นใจที่สุดเลยครับว่าน่าจะไปได้ไกลนะครับ SCRAP IRON MAGNET of SILENCE <sighs> สตับไปคู่นะครับ <laughs> ลางไม่ค่อยดี ตัวนี้ก็เงินงั้นนะ แต่ก็ต้องลงใช่ไหมเราอยากชนะ นี่ครับ ป้อมปัญหาคือป้อมส้มสองอันนี้ใช่ไหมที่มันโหดๆ และตี splash ครับ splash and stun คือเลือดป้อมเยอะแล้วก็ตายเร็ว ส่วนป้อมเขียวนี่น่าจะตีเดี่ยวครับ เท่าที่เคยเล่นคือบุกมาตีถึงป้อมนี้ได้ แต่ตอนนั้นก็จัดทีมกลางๆนะ แต่ดูไว้แล้วเขาว่า อืม ที่เห็นคือแผนของเขาคือตีทะลวงใช้วิธีอื่นแล้วนะ ไม่ได้ติดโล่แบบผม ผมจะติดโล่ คือใช้ตัวเล็กๆวิ่งชนวิ่งชนวิ่งชนให้มันป้อมมันยิงตัวเล็กๆ แล้วก็สะสมแผงหลังค่อยทะยุทะลวงไปครับ พอมาถึงสักป้อมส้มจนจะตียื้อกันอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะพัดกลับไปแช่แข็งแบบที่ผมทำ จังหวะนั้นเขาก็ดันเข้าไปเรื่อยๆได้ครับ เอาละ ส่วนของเราก็คือจะติดโล่แต่ต้นเลยครับ แล้วก็บุกยันเข้าไป ก็ไม่รู้จะได้สักเท่าสักแค่ไหนนะ ก็ถึงจังหวะที่ต้องชนกันปะทะกันก็จะพัดกลับไปแช่แข็งเหมือนกันครับ ถ้าวิธีทะลวงป้อมทีมทะลวงป้อมล้วนไม่ผ่านก็จะไปใช้วิธีใช้ตัวเล็กวิ่งชนครับ เอาวิธีป้อมทะลวงป้อมล้วนกันแล้วกัน ปากสั่น กลัวแพ้ครับ เนี่ย อย่ากระตุกนำดิเฮ้ย เดินทะลุป้อมวะเฮ้ย เออดีวะเฮ้ย บักแดก ก็ไม่มีปัญหานะครับ โหมันนานว่ะ นี่ไง โดนมันฝูงเลย โอ้โหมันตีทีเดียวร่วงเลยวะ เราจะไหวไหมนะ จะเอาซูมเขายิงครับ เพิ่งจะได้ป้อมนี้ แต่ก็พอไปถึงนะ โหกว่ากว่าจะถึง ติดโล่สิครับ ไม่ติดโล่แพ้นะ โหกระตุกว่ะ เก่งไม่กลัวกลัวกระตุกครับ โดนจนได้กระตุก แต่ก็ฆ่าไปได้เยอะครับ แต่ก็ดันเข้าไปอีกไม่ได้แล้วครับ ต้องเอาทีมทะลวงป้อมมาสู้อีกรอบ เซ็งเหมือนกันนะครับ <laughs> เราติดโล่จังหวะอยู่หน้าป้อมเขาไม่ได้ครับ เขาก็เลยมาชุดใหญ่เลยนะ น่าเสียดายครับ น่าเสียดายมากๆครับ เดี๋ยวจะลองอีกรอบครับ ตอนนี้เกร็งจนโกรธแล้วเนี่ย เก่งไม่กลัวกลัวกระตุกนี่แหละครับ มันก็ได้อยู่นะ รอบนี้จะกดโล่ให้ช้าลงหน่อยแล้วกันครับ ก็คือจะปล่อยตัวเล็กๆไปก่อน เห็นว่าถ้าไปยืนใกล้ๆป้อมแล้วป้อมมันจะไม่สวนใช่ไหมล่ะ ก็จะลองดู ตัวไหนจริงใกล้วะ โถโดนอยู่ดิ โอ้ยเข้าไปไม่ได้เลย เออได้ละ อ๋อตัวหน้ามันจะไม่ไม่ตีใช่ไหม แต่ก็หัวตัวหลังเละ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 เทะเลย โอ้โหไม่ไหวหนักกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิมอีก <laughs> ลืมปล่อยเพื่อนเลยครับ โอ้เข้าไปไม่ถึงเลย เมเทโอไปกันครับ การกระตุก โอ้โห ไม่ได้ผลเลยเมเทโอ หนักกว่าเดิมอีกครับ ติดโล่ไปไปละดีแล้ว โอ้ ไม่ work ว่ะ สู้ไม่ได้เลย โห กระตุกโคตรโคตร มันเดินทะลวงมาแบบไม่สนใจใครเลยวะ <laughs> โอ้ยเศร้าจริง อ่ะ ยอมครับ เนี่ย แล้วจะให้ผมไปสู้ยังไงล่ะครับ คือถ้าไม่ใช้วิธีนี้คือแบบปล่อยตัวเล็กไปสู้ใช่ป่ะ ปล่อยตัวเล็กชนทีละนิดทีละนิดไปสู้ มันสู้ไม่ได้ มันกระตุกครับ เราคือเลยเราต้องพรวดเดียวเคลียร์ให้ได้ ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็แพ้อย่างเดียว แพ้แล้วก็น่าเศร้าอย่างนี้นะครับ อ่ะ ลองอีกทีครับ เป็นตัวอย่างให้แล้วกัน ใครเครื่องไม่กระตุก ก็ใช้ตัวเล็กครับ ผัดกันวิ่งชนครับ ไปหนึ่งตัว แล้วก็สะสมข้างหลังครับ แล้วก็ไปอีกตัว ไปอีกตัว ไปอีกตัวจบประมาณนั้นเนี่ย ผมทำไม่ได้ไง เพราะจังหวะที่เราวิ่งวนไปงั้นใช่ป่ะ มันก็ปล่อยออกมาทยอยออกมาเยอะๆ พอเยอะกระตุกจังหวะก็เพี้ยนครับ มันก็จะเสียจังหวะ แล้วผมก็จะโดนหวดครับ มันก็เหมือนโคบี้วิ่งทะลุป้อมเมื่อกี้ มันเมื่อกี้มันก็ทะลุป้อมมาเหมือนกัน วูบเดียวถึงตัวเลย อย่างนั้นเราจะสู้ยังไงล่ะครับ โอ้ย กดผิดกดถูกอีก เออ ดีว่ะ เออ ไปเลยไม่ว่าอะไรครับ ขอเป็นข้อได้เปรียบบ้างแล้วกัน <laughs> เอาเว้ย โอ้ย กระตุกกันวะ <coughs> ไม่กระตุกหรอกสัน โอเคครับ ได้ป้อมนี้แล้วครับ น่าจะง่ายขึ้นแล้ว แต่ตัวติดโล่ขึ้นไปไม่ได้เลยครับ โอ้โห เซ็งว่ะ เออ ติดแล้วครับ มีลุ้นละ เมทโอเดียวครับ ไม่ไหว กระตุกขี้โกงมากเลย น่าจะชนะครับรอบนี้ โห เลือดป้อมไม่ลดเลยเหรอ เลือดบ้านมันไม่ลดเลยอะ อ่ะครับ ติดได้เลยครับ สบายแล้วครับ เรนเจอร์มันไม่โหดเท่าไหร่มั้ง มันเน้นเยอะเหมือนเดิมครับ วิธีการจัดการของเราคือเน้นเยอะครับ ให้เราไปกระตุกกระตุกนี่แหละ โอ้โห เลือดเขาไม่ลดเลยว่ะ เลือดป้อมอ่ะ ต้องยิงแซลลี่ไปเบรกครับ เพื่อจะได้กางโล่ตัวใหม่ครับ ซึ่งกางสักทีสิครับ <laughs> โอ้เซ็ง มีป้อมช่วยยิงก็เท่านั้นนะเนี่ย เอา เอามันไม่ลงอ่ะ อัดไปต้องเยอะละพยายามปล่อยตัวเล็กๆไปวิ่งชนครับ โดนดันกลับมาเฉยเลยอ่ะ โอ้จะชนะแล้วนะ โอ้กระตุกอีกแล้วเหรอ อะไรวะ ปั๊มแซลลี่ดีกว่าครับ โอ้ดังปลุ้นเลย ตายเกลี้ยง เอาให้โล่งหน่อยดิเฮ้ย โอ้โหให้เขายึดป้อมคืนได้อีก ทำไมอัดไม่ตายวะ มันเยอะอะไรนะขนาดนั้น โอ้โห โดนสวนกลับเฉยเลยอะ ช็อกว่ะ โห สุดยอดเลย เก็บแซลลี่ไว้ครับ เราจะใส่จ่ายสามรูบี้ โอ้ทะลุไม่ไหวหรอก ยอมไหมครับ ไม่สู้แล้ว ปวดหัวเลย วิธีที่ไปเห็นมานะครับ ก็ ลองค้นลิงก์สองสามลิงก์ก่อนหน้านี้ดูแล้วกันครับ คลิปสองสามคลิปก่อนหน้านี้ แป๊บนึงทำใจหน่อย คือเขาจะเอาตัววิ่งเร็วๆครับ เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิ เนี่ยเนี่ยตัวบราวน์เนี่ยฮะ ไฮเปอร์บราวน์ ตัวเจ็ดดาวตัวหนึ่งมั้ง ตัวหกดาวตัวหนึ่งไปสลับกันวิ่งครับ แล้วที่เหลือก็สะสมตัวยิง จะเห็นมีเลเน่ มีไอ้นี่ด้วย ไปค่อยยิงเสริมกัน แต่ว่าไม่ต้องกดโล่ด้วยด้วยซ้ำ คราวหน้าคงจะลองดู คราวนี้แพ้ย่อยยับครับ ทำเอาปวดหัวเลย โอเคครับ ไปลงด่านอื่นกันดีกว่า โอ้โห เซ็งสุดๆเลยฮะ อืม แต่ผมว่าผมเหลือขนนกเยอะนะ ทำไมไม่รับขนนกมาให้ ปวดหัวเลย โอเคครับ ก็จะได้หายคาใจ แม่เมื่อคืนวางแผนนะคืนเลยนะ <laughs> ตื่นมาฝันร้ายเฉยเลย นอกจากเลือดป้อมเยอะแล้วเลือดบ้านมันก็เยอะครับ คือถ้าจะยื้อก็จะนานนิดนึง ทำไมผมไม่ได้ขนนกเลยวะเฮ้ย ทำไมวะ เฮ้ย เมื่อวานเราส่งไอ้นั่นไปไง ไอ้ชวนเพื่อนเนี่ย เออ มาสักที โอ้ น่าจะหมดแล้วก็ทีนี้ โอ้ปวดหัวเลย เรามันปรับง่ายแล้วกันนะครับ มันก็ ต้องพูดเลยว่ารางวัลไม่น่าสนใจเท่าไหร่ มันก็เศร้านะ แพ้เนี่ย ไม่ชอบเลย แผนก็พูดไปแล้วนะ ก็ ปล่อยตัวเล็กๆครับ ไม่เล็กหรอก มันก็ ให้มันเป็นจังหวะครับ ตัวหนึ่งเข้าไป ตัวหนึ่งตาม จะให้ตายพร้อมกันสอง สอง สองตัวไง ผัดกันตายทีละตัว ทีละตัว แล้วก็สะสมแผงหลังไป ซึ่งผมไม่ถนัดด้านนั้น และพอกระตุกผมก็เสร็จเลย สู้ไม่ได้ ก็เลยขอไปแล้วกันครับ ชั้นนี้ มาเล่นชั้นนี้แล้วกันอะ อืม มาถล่มชั้นนี้ก็ได้ นี่ถ้าแบบมันเป็นด่านเป็นฉาก เป็นสิ่งก่อสร้างวางไว้นี่ ค้อนทุบเกลี้ยงเลยนะ <laughs> หาค้อนใหญ่ๆทุบเลยล่ะ ไม่ได้เครียดแค้นเลยนะ ใช้โคบี้ก็ดีนะครับ ดิงวิ่งทะลุได้ ไม่ใช่อะไรก็ได้ครับ ถ้าแคบๆนี้ไม่ต้องพายุ รอโล่หมดแล้วก็แช่ เออแต่ควรจะเปลี่ยนอีกทีมาสู้เนี่ย ลืม ทีมนี้ที่จริงผมน่าจะใส่ตัวสตันมาบ้างนะ ประมาทไปไงครับ กะว่าเหมือนฉันเนี่ยประมาณว่าถึงป้อมแล้วไม่มีอะไรน่า น่ากลัวอีกแล้ว ติดโล่ก็ชนะ มันไม่ใช่ไง <laughs> มันไม่ชนะ โดนดันกลับมาเฉยเลย พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ เค เอส เอ็ม เจ็ดดาวครับ ก็ดี คือชวนเพื่อนครบไง เออ รอบนี้ก็ให้ชวนแค่ห้าสิบใช่ปะ ดีละ เปิดทีมเลยครับ อันนี้น่าจะตีป้อมเร็ว ตรงนี้ไฟกันไปก่อนก็ได้ครับ แป๊บหนึ่งแล้วก็ติด เอ้ย แช่แข็ง ก่อนเราจะหมดนะ จะได้ไม่เสียตัวโจมตี โอ้โห นานกันเว้ย ปรับเลือดปั้มกันหมดก็แย่นะ เล่นน่าเบื่อเลย เสียเวลา วูปาลูอะไรนั่นก็เข้าเลยนี่ครับ แต่เล่นบน BlueStacks ไม่ได้นะ เย่ โอ้โห หอมมาอีโว เล่นบน BlueStacks ไม่ได้ก็ขอบายนะครับ เออ ใช้อันนี้ครบหรือยังวะ อันนี้ใช้ด้วยหรือเปล่า ไม่ใช้ อันนี้อันเก่า เออ อันนี้ เออ ขาดอันนี้ ชั้นสี่ชั้นห้า ไม่เป็นไรครับ ลงชั้นห้าอีก ได้อีก ลงชั้นสี่ได้อีกด้วย เล่นเป็น BlueStacks ไม่ได้ก็ยากนิดนึงครับ ต้องไปออนบนมือถืออีก อย่างว่า BlueStacks ของผมรุ่นเก่า ต้องเล่นเวอร์ชั่นเก่าไง เล่นเวอร์ชั่นใหม่มัน มัน ไม่รองรับ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู ตกรุ่นไปแล้ว พยายาม freeze ให้ก่อนหน้าที่มันจะน้ำ เอ้ย ก่อนโลกจะหาย ไปกะกันเอาเองแล้วกันนะ คือถ้ามีตัวเยอะงี้ก็เอาไอ้นี่ออกก็ได้นะ ใส่ตัวรอนมาครับ เพิ่มพลังโจมตีดีกว่า จริงๆก็คิดไม่ออกอะจังหวะนั้นนะมันน่าจะชนะแล้วไง โอ้โห ได้ดัมบี้ด้วย เยี่ยมครับ ปลอบใจได้ดี ขี้เกียจอีโวเองด้วย เซฟภาพแป๊บ เกิดเซฟจากหน้าจอเนี่ยจะชัดกว่าไง เป็นแอสครีนเนี่ย มีสองตัวแล้ว เชิญจ้า เสียดายเหมือนกันนะ ตัว ตัวอะไรวะ ตัวมี skill อ่ะ ใครอยากจะลบทิ้งล่ะ โอ้ตัวเต็มอีกแล้ว โอ้ แจกหกดาวนี้ก็ดีนะ เพราะมันเต็มแค่เจ็ดใช่ป่ะ จับได้ห้าตัวก็ขึ้นเจ็ดดาวได้ จับได้ยี่สิบห้าตัวก็ ขึ้นทำเป็นเจ็ดดาว master ได้ คุ้มอยู่ มาล่าเลย น่าจะเก่งด้วย ปวดหัวนิดหน่อยนะ แพ้มาเนี่ย ไม่แปลกอะไร ครับ ลุยกันต่อ มันก็เค้นสมองอย่างเต็มที่ครับเพื่อสู้ให้ชนะ ก็ไปดูเป็นแนวทางแล้วกันครับ คือหนทางของผมมันกระตุกไง ก็ โปรดเข้าใจ ว่าจะให้ไปเล่นแบบคนอื่นมันไม่ได้ ก็น้องๆที่ติดตามมันนานๆก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่า มันมีความแตกต่าง จะให้ ต้องซื้อคอมใหม่อ่ะเพราะเล่นใน BlueStacks Show ใช่ปะ แล้วไม่ถนัดด้วยล่ะ ไม่ถนัดต้องมาทำอะไรเป๊ะๆไง ถนัดกดออโต้มากกว่า <laughs> พูดตรงๆเลย เฮ้ได้หัวหอมอีกอัน มันขาดอันอื่นไม่ใช่เหรอวะ ขาดอันนี้จะอีโวอีกตัว แต่ยังไงพรุ่งนี้ก็ได้แล้วล่ะ แต่เพิ่งสังเกตว่า เค เอส เอ็ม ผมเยอะมาก ห้าตัวห้าดาวที่ดองไว้ <laughs> ไม่รู้จะเก็บไปอะไรนักหนา เอ๊ะแต่ขนาด อีโว ขึ้นมาแล้วนะ ตัวกลับมาเต็มอีกแล้วครับ สงสัยอยู่ถ้า ด่านใหม่ๆมัน ทำป้อมดักอย่างนี้เลือดเยอะอย่างเงี้ยจะผ่านกันไหมเนี่ย มีแววว่าจะไม่ผ่านกันนะ โหดเกิน ใจร้ายเกินนะผมว่า ก็อย่างผมยังเหนื่อยอะน้อง ถ้าน้องเล่นใหม่เนี่ยไม่มีโอกาสเลยล่ะ เกิดเล่นประมาณนี้มูลค่ามันเป็นหมื่นเลยนะถึงจะตามทัน นอกจากสายฟรีก็ต้องรอนานหน่อย นี่ตัวไม่อยากได้เนี่ยได้จัง เปลี่ยนเป็นหัวหอมได้ไหม ตัวนี้จะเคยเพิ่งจะได้มาด้วยซ้ำนะ ตัวเต็มอีก นี่ไง ตัวไม่อยากได้นี่แจกจัง นี่ไม่มีประโยชน์ กับทุกด่านครับ คือถ้าจะด่าคือ skill ส้นมาก มันไม่ได้เก่งอะไรเลย เดินช้าแต่ skill โจมตีอ่ะมันไม่เหมาะ น่าเป็นเป็น skill buff ก็ไม่เหมาะอีกเพราะมันอยู่ข้างหน้า บางทีมันอาจจะเป็นทำแบบไอ้นั่นได้ไหม skill โกรธอะเอเลตฮะ คือจะเป็นติดโล่แล้วเพิ่ม speed อะไรประมาณเนี้ยน่าจะใช้ <laughs> น่าใช้กว่าเยอะเลย เป็นอย่างนี้มามัน สู้ใครเขาได้อะ uppercut ใครอะ damage ก็เบา สาย heal ด้วย เป็นตัวไปยืนชนอะ แต่ดันได้ skill โจมตี มันเสียของครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ข้ามๆไปเลย อ่ะไหนๆไม่ถึงในตรงนี้ละ จัดทีมเลยดีกว่า แม้กำลังจะจบคลิปก็เถอะ พับโจมตีไปครับ ที่เหลือก็ทะลวงป้อมเหมือนเดิม ไม่เป็นไรครับ แพ้บ้าง ชนะบ้าง ทำใจได้แล้วล่ะ <laughs> ขาดใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันครับ ตัวอย่างที่ผ่านเขาก็มีนะ น้องก็ไปเลียนแบบเอา อันนี้เราเป็นตัวอย่างแบบที่ไม่ผ่านครับ โอ้ ติดโล่ทันหรือว่าอะไรวะ เห็นในทีมเลยแล้วกันครับ แชร์ไปครับ การ ถ้าเขายึดป้อมไปได้เนี่ย ถ้าเราจะตีคืนตีเป็นของเรามัน จะยากกว่านะครับ คืออย่างป้อมมีเลือดสิบเนี่ย ถ้ามันกลางๆอยู่อะ เราก็ตีแค่สิบเราก็ได้ป้อมมาแล้ว แต่ถ้าป้อมเป็นของเขาอะ เราก็ต้องตีจาก ลบสิบครับ มาให้มาเป็นกลางๆก่อน แล้วก็ตีบวกกลับไปบวกสิบครับ ถึงจะได้ ซึ่งสำหรับ ไอ้ด่านนั้นนะไอ้ด่านโหดเนี่ย แค่ตีป้อมกลางก็จะตายอยู่แล้ว ก็เลยโหดมากอะ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ด่านนี้ลงกันไปเลย คือไอเทมไหนที่มันให้ใช้เนี่ย จัดการซะครับ ตัวนี้ไม่ทำอะไรได้วะ เพิ่ม speed ใช่ปะ ทีแรกก็อยากใช้อยู่นะ แต่ไม่ drop ให้สักที ลงไล่ทีละชั้นแล้วกันครับ ปวดหัวหน่อยก็ไม่เป็นไรมั้ง <laughs> หัวเราะเลย อ่า ชั้นนี้จบก็พอแล้ว นานแล้ว ไปติดตามช anel ใหม่ด้วยนะครับ ก็ไม่บอกแล้วละ อยู่ในคลิปเก่าๆ ไปพิมพ์ทิ้งไว้อยู่แหละ เนี่ยทีมตีป้อมเอาไปเลียนแบบกันได้ครับ ไปดัดเปลี่ยนดัดแปลงกันได้ครับ เลือกตัวท็อปๆมาทั้งนั้นเลย ก็เห็นอยู่นะมันทะลุไปถึงนะ แต่อาจจะช้านิดนึงอ่ะ ก็ไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกันว่าขาดตัวไหนอีก มันเป็นเท่าที่จะมีได้แล้วไง อย่าเด้งหนีสิจ๊ะ แม่ โอเคครับ หลังจากนี้เดี๋ยวไปเล่นเก็บเอง เดี๋ยวไปบ่นหน่อย บ่นเล่นตัวตีป้อม สำหรับยุคนี้นะครับ ใครมีแล้วก็ยินดีด้วยครับ โคบี้ครับ เลเน่ครับ คือถ้ามังกรผมเป็น super master ก็จะเอามามาด้วยครับ พึ่งนี่ drop ง่าย drop บ่อยครับ เรียกใช้งานได้ครับสำหรับตีป้อมครับ ตีเร็ว damage ขนาดนี้ครับ เยี่ยมครับ skill ไม่ต้องไปสนใจครับ อันนี้ก็ตัวเก่าครับ ก็เท่าที่จะหาได้ อันนี้ถึงตีช้าแต่แสนหกครับ มันก็ทะลุไปได้ใช่ไหมล่ะ แต่ปัญหาคือหลังจากนั้นไงเราทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ก็คิดอยู่จะเปลี่ยนเป็นแผนแช่แข็งก่อน แล้วค่อยพัดกลับ อันนี้ก็คิดเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ไม่มีโอกาสครับ มันหมดโควต้าสามตาไปแล้ว <sighs> ละ channel ใหม่ก็ตอนนี้เล่นแต่ Plants and Zombies ครับ ก็ไปติดตามกันได้นะ สนุกนะครับ Plants and Zombies คือจะโหลดเถื่อนมาเล่นก็ได้แล้วแต่ใครอยากเล่นตามอ่ะ แต่ใครที่น่าจะอายุเกิน สิบห้า ก็มีใช้บัตรเครดิตได้บัตรเดบิตได้ มันมีบัญชีธนาคารก็ซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ อืม วิธีทำก็ ผมสมัครกับกสิกรนะ คือกสิกรไม่ต้องทำบัตรเดบิตก็ได้ ก็แค่มีบัญชีธนาคารครับ แล้วก็บอกว่าจะซื้อขายออนไลน์ ให้ทำบัญชีผูกกับออนไลน์อะไรเงี้ย ก็ลองบอกเขาดู หรือว่าต้องทำบัตรก็ไม่แพงครับ รู้สึกร้อยสองร้อยเองครับ รายเดือนอะไรของเขานะ เอ้ยรายปีนะ จ่ายแค่ทีแรกทีทีเดียวแล้วครับ หักอีกทีสิ้นปี แล้วราคาเกมรอลดอีกทีเราปลายปีนะ นานหน่อย แต่ก็ลดโหดมากครับ ผมซื้อมา สามสิบ กว่าบาท <laughs> เกม เกมแห่งปีด้วยนะ Game of the Year ด้วยนะ แต่ สามสิบ บาท <laughs> แล้วเล่นสนุกอยู่ด้วย โอ้โห คุ้มเลยอะ เอาละครับ เดี๋ยวก็จะมีเกมอื่นๆมาทำให้ดูเล่นอีก ลองไปติดตามดู ว่างๆก็นั่งดูอะ สนุกนะ ล่าสุดก็เริ่มมีตัวใหม่ๆมา ก็คล้ายๆกับ Ranger นี่แหละ มีให้เลือกจัดทีมเหมือนกัน อืม ต้องเข้าไปดูสิ เอาละครับ วันนี้ก็ผิดพลาดนิดหน่อย ไม่ว่าว่าผิดพลาดนะ อืม แต่ก็ดูเป็นตัวตัวอย่างได้ ก็ทีมตีป้อมก็ประมาณนี้ครับ มีได้แค่นี้ โคบี้อ่ะ จัดมาเลย เออ ถ้าใครมีไอ้หนอนนั่นน่ะ ไอ้เป็ดสีเหลืองอ่ะ เอามาลงได้นะ มันมี skill โกรธเหมือนกันนี่ แล้วมันตี splash ขว้างด้วยครับ โอ้ แต่เราไม่มี ยังคาใจอยู่นะเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรครับ ได้ดัมปี้มาคลายความนั่นไปได้ แต่มันก็ดีไง ทำให้หายคาใจสำหรับรอบนี้ไปได้ รอบหน้าจะลงไหม ดูกันครับ มันก็ท้าทายนะ แต่ต้องดูอารมณ์ตัวเองด้วยว่า พร้อมที่จะแพ้ไหม <laughs> อันนี้ก็พร้อมที่แบบอยากลองไง แพ้ก็ได้ไม่มีปัญหารางวัลก็ไม่ได้อะไรดีนัก ไม่ drop ด้วยซ้ำ ไม่เป็นไร เอาละก็ดูเป็นแนวแล้วก็เล่นให้สนุกแล้วกันครับ ทำตามได้ก็ทำตาม ผ่านทำตามแบบผ่านนะ <laughs> ไม่ใช่มาแพ้ด้วยกันนี่นะ ก็แล้วครับ สวัสดีครับ